ตัดภาพมาที่วันเดินทางของนักเรียน
ผู้ร่วมเดินทางในไฟล์บินนี้ไม่เลวเลยนะ คุณคิดยังไงเย่จิ้งเฉิน เหอ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ จิ้งเฉิน คุณโอเคหรือเปล่าเนี่ย เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ฉัน ฉันไม่เป็นไร
เป็นอะไรที่บังเอิญจังเลยนะ
ลลีน่า ฉันชอบคุณมานานแล้ว ได้โปรด คุณช่วยเป็นแฟนฉันได้ไหม
ผู้ชายที่น่าสงสารอย่างคุณยังไล่ตามฉันอยู่อีกเหรอ เราจะพูดถึงเรื่องนี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณมีบ้าน มีรถ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ต้องการจะกินอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่หิว ฉันไม่ได้อยากกินอะไร
ไม่ง่ายเลยที่จะเข้าหาเด็กๆที่มีครอบครัวร่ำรวย หากฉันไม่ใช้โอกาสนี้ค้นหาสามีที่ร่ำรวย การเดินทางในครั้งนี้ของฉันมันก็ไร้ประโยชน์ แค่เพียงมองแวบเดียวก็รู้เลย ว่าเด็กคนนี้ต้องเป็นนายน้อยของครอบครัวที่ร่ำรวยแน่ เขาหล่อและมีเสน่ห์ และตอนนี้เขาก็ยังนั่งมองฉันด้วย เขาคงถูกเสน่ห์ฉันยั่วยวนเข้าแล้ว ก็ฉันสวยอ่ะ คุณคะ อาหารเหล่านี้เป็นอาหารขึ้นชื่อจากปลายทางที่เราจะไป ได้โปรดเลือกดูอีกครั้งค่ะ จากที่ฉันรู้เกี่ยวกับเด็กผู้ชาย เด็กที่ไม่เคยมีความรักมักจะอยู่ในมือของฉันแล้ว คุณคะ ถ้าหากว่าคุณเหนื่อยเกินไป คุณสามารถไปที่ห้องโดยสารส่วนตัวเพื่อพักผ่อนได้นะคะ จะไม่มีใครมารบกวนคุณที่นั่นค่ะ
ก็ได้ ได้เวลาจบเรื่องนี้แล้ว หือ
คุณรู้สึกเหนื่อยไหม คุณต้องการให้ฉันนวดให้คุณไหมคะ
ก็ได้ คุณชื่ออะไร
ฉันชื่อจางลีน่าค่ะ ฉันสงสัยว่าฉันจะเรียกคุณว่าอะไรดี
นามสกุลของฉันคือเย่
ดังนั้นคุณคือคุณเย่สินะคะ คุณน่าจะกำลังมองหาสาวๆอยู่ใช่ไหม
คุณจางจะล้อเล่นอะไร ในทางกลับกัน คุณจางน่าจะมีใครหลายๆคนไล่ตามคุณอยู่ใช่ไหม
ไม่มีทาง คุณจะล้อเลียนฉันเหรอคะ
ไม่ คุณมี
ฮะ
สิบปีที่แล้วที่โรงเรียนมัธยมชิงอู มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งชื่อเย่จิ้งเฉิน มาสารภาพรักกับคุณ ในเวลานั้นคุณบอกกับเขาว่าเขาควรจะมาพบคุณก็ต่อเมื่อเขามีบ้านและรถยนต์เท่านั้น แล้วคุณก็โยนช่อดอกไม้ที่เขาเตรียมเอาไว้ให้ ทิ้งไปต่อหน้าต่อตาเขา การกระทำของคุณมันทำลายชีวิตและความฝันของเขา ช่างเป็นเรื่องที่บังเอิญอะไรเช่นนี้ ชื่อของฉันก็คือเย่จิ้งเฉิน แล้วสำหรับผู้หญิงอย่างคุณ ฉันก็ไม่สนใจ ที่นั่นเป็นยังไง อย่าพูดถึงมันเลย มันก็เป็นที่ที่ดี แต่ก็เป็นที่ที่น่าอึดอัดใจ คุณกำลังพูดว่ามันยังไม่ถึงเวลางั้นเหรอ ท่านประธาน ตอนนี้เย่จิ้งเฉินกำลังต่อต้านกลุ่มหัวกะโหลกแห่งความตาย ในขณะเดียวกัน เราก็สามารถใช้โอกาสนี้เพื่อเข้าร่วมกับเทียนเหมินได้ ประการแรก เราสามารถแก้ปัญหาความแตกแยกได้ ประการที่สองคือ เราสามารถเตรียมความพร้อมสำหรับในอนาคตของเมืองจิงไห่ได้
หัวหน้าซิงเหวินเฟิง
คุณกำลังหมายถึงจะใช้โอกาสนี้เพื่อฆ่าตาแก่เหล่านั้นใช่ไหม
ประธานของกลุ่มเทียนเหมิน เฟิงเจียติง
คำพูดของพี่ติงก็สมเหตุสมผลดี แต่คุณเคยคิดถึงทัศนคติของเย่เทียนหลงไหม
หัวหน้าหาน
คุณหมายความว่ายังไง ท่านประธาน หากเราจะลงมือกับชายแก่เหล่านั้น โดยที่ไม่สืบสวนข้อเท็จจริง เจ้าเทียนหลงนั่นจะต้องไม่เพิกเฉยต่อสิ่งนี้แน่ ไอเด็กเย่จิ้งเฉินนั่นก็คงจะต้องเข้าไปแทรกแซงด้วย ฉันก็แค่กลัวว่าท่านประธานจะเป็นเหมือนกับเฉาเทียนเอ๋อหลานเฟิง คุณคิดยังไง ฉันแค่ต้องการเอาชนะตีเฟิง เพื่อที่จะแก้แค้นให้กับรอยแผลเป็นบนใบหน้าของฉันเท่านั้น แต่ถ้าคุณจะให้ฉันแสดงความคิดเห็นจริงๆ นี่ยังไม่ใช่เวลาที่ดีที่จะลงมือ
หัวหน้าหลานเฟิง
เอาล่ะ วันนี้ประชุมแค่นี้ ทำตามแผนเดิมของเรา ถ้าเย่จิ้งเฉินต้องการสิ่งใด หากเป็นสิ่งที่เราควรช่วย เราก็ควรช่วยเขา ก่อนที่เรื่องจะบานปลาย เราก็ควรรักษาคนเอาไว้
ตัดภาพมาที่ The Moon Mountain Farm ว้าว มันแออัดมากเลย
ฉันจะไปซื้อตั๋ว สาวๆรออยู่ตรงนั้นแหละ สวัสดีครับพี่ชาย ฉันต้องการจะซื้อตั๋วสี่ใบ ส่วนที่เหลือนี่เป็นของคุณ บ้าบอ ในอดีตเถาหยวนหมิงทำงานหนักเพื่อซื้อข้าวห้าถุง ดังนั้นฉันจะไม่ขายศักดิ์ศรีของฉันด้วยเงินเพียงเท่านี้หรอก งั้นไม่เป็นไร พี่ชายได้โปรดช่วยฉันซื้อตั๋วด้วย แล้วส่วนเงินที่เหลือจะเป็นของคุณ ทำไมเยอะจัง พี่ชายช่วยฉันซื้อตั๋วสี่ใบ ส่วนที่เหลือนั่นเป็นของคุณ เดี๋ยวก่อน ลูกผู้ชายที่แท้จริงจะต้องรู้สถานการณ์ น้องชาย มองแวบเดียวก็รู้เลย ว่าผู้ชายคนนั้นไม่ใช่คนที่ซื่อสัตย์ ฉันจะช่วยคุณเอง บ้าจริง ฉันไม่ได้ต้องการให้คุณซื้อ น้องชาย ได้โปรด ให้ฉันช่วยคุณเถอะนะ ฉันคล่องแคล่วมากเลย ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันไม่ต้องการซื้อ ทำให้ฉันตาสว่างขึ้นมาเลย ขอบคุณน้องชาย
จิ้งเฉินมาเล่นกันเถอะ
นั่นมันดูแออัดมากเลยนะ บ้าจริง ทำไมคุณถึงตามมา คุณเป็นใครกันแน่ น้องชาย ให้ฉันช่วยคุณซื้อตั๋วเถอะนะ ฉันคือเซียงเจียนคัง ฉันผิดไปแล้ว ครั้งนี้ฉันจะช่วยคุณซื้อตั๋วฟรี เซียงเจียนคัง ชื่อของคุณค่อนข้างน่าสนใจ ถ้าหากคุณพูดแบบนั้นแล้วก็ โอ้ สาวสวยสามคนนี้มาเล่นกับเราดีกว่า มาต่อที่พักของเรา ทานอาหาร ขึ้นเตียงกัน สะดวกสบายจริงๆ
ขออภัยด้วย พวกเราไม่สนใจคนงี่เง่าอย่างคุณหรอก ออกห่างไปซะ
พวกเธอดูถูกฉันเหรอ ขอโทษเดี๋ยวนี้ พูดเลย ถ้าเธอไม่พูดแล้วก็ ฉันจะจูบเธอ แล้วเราก็จะได้เป็นคู่กัน <laughs>
ปล่อยฉัน
คนที่ควรกล่าวขอโทษก็คือพวกคุณ ไม่เห็นหรือไง ว่าเราไม่ได้ทำอะไรคุณเลย แกคิดจะสู้เราเหรอ ฮะ อ้า แก ไอ้บ้า หยุดอยู่ตรงนั้น ฮะ ฉันคือเติ้งหาว กัปตันทีมรักษาความปลอดภัยของสวนสนุกแห่งนี้ ฉันได้ยินมาว่ามีการทะเลาะวิวาทที่นี่ เกิดอะไรขึ้นหรอ พวกเขาสร้างความวุ่นวายที่นี่ สวนสนุกของคุณต้องรับผิดชอบ
มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว พวกคุณตั้งใจจะทำอะไรที่เลวร้ายกับพวกเรา ถ้าหากว่าจิ้งเฉินไม่เข้ามาช่วยไว้ทันแล้วก็ ป่านนี้พวกคุณคงจะทำสิ่งที่เลวร้ายกับเราไปแล้ว
เอาล่ะ ฉันไม่สนหรอกนะ ว่าเหตุผลของคุณคืออะไร ทุกท่านต้องมาที่ห้องรักษาความปลอดภัยของเรา รอให้ตำรวจมา แล้วค่อยคุยกันต่อ โอ้ จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าหากว่าฉันไม่ไป ถ้าเช่นนั้นเราก็ไม่มีทางเลือก นอกจากจะใช้กำลังพาคุณไปที่นั่น จับเขา ครับ เดี๋ยวก่อนพี่เติ้ง คุณเข้าใจผิดแล้ว เซียงเฉียนคังหรือ ทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่ล่ะ พี่เติ้ง ฉันสามารถเป็นพยานได้ ผู้ชายสามคนนี้กลั่นแกล้งผู้หญิงก่อน หากไม่ใช่พ่อน้องชายคนนี้มาช่วยไว้ทันเวลาแล้วก็ ใครจะไปรู้ล่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่เติ้ง สิ่งที่ฉันเคารพก็คือ คนที่มองเห็นได้ชัดเจน ความถูกต้อง ฉันไม่ต้องการให้คุณจับคนผิด แล้วมันจะทำลายชื่อเสียงของคุณ กรุณาคิดให้รอบคอบด้วย นี่คุณจะบอกว่าชอบถ้าฉันไม่เข้าข้างคนนั้นใช่ไหม นั่นหมายความว่าฉันอาจจะเข้าข้างคนเลวก็ได้ใช่ไหม ทุกคนโปรดฟัง แขกที่มาพักสามคนนี้เกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บในสวนสาธารณะของเรา ให้พาพวกเขาไปที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาอย่างรวดเร็ว ครับ คุณกำลังจะทำอะไร คุณเชื่อเรื่องไร้สาระของเจ้านั่นด้วยเหรอ แล้วกฎหมายจะมีไว้เพื่ออะไร ฉันเห็นเขาเป็นเหมือนพี่น้องมาตลอด และทำไมฉันถึงไม่คู่ควรที่จะเชื่อใจเขาล่ะ นอกเสียจากว่าถ้าคุณยังโวยวายไม่หยุด เราจะพาคุณไปที่เมรุเผาศพแทนโรงพยาบาล เอาตัวเขาออกไป ขอบคุณมากนะพี่ชาย คุณเยี่ยมจริงๆ คุณสมควรที่จะได้รับมันนะ อะไรกันน้องชาย ฉันไม่ได้ต้องการเงิน แค่เรื่องเล็กน้อยนะ มันไม่คุ้มค่าที่จะต้องจ่ายเงินหรอก แปลกจริงๆ คุณไม่ใช่ชิงเสียนกันคนนั้นเหรอ คุณตามฉันมาหลังจากที่ฉันถามคุณว่าช่วยซื้อตั๋วให้ฉันได้ไหม นั่นไม่ใช่เพื่อเงินเหรอ นั่นมันก็คือช่วงแรกนะ แต่หลังจากที่ฉันได้เห็นคุณจัดการกับพวกเลวนั่น ฉันก็เปลี่ยนใจแล้ว ฉันยินดีจะติดตามคุณไปตลอดชีวิตเลย จะให้ฉันเป็นวัวหรือม้าของคุณก็ได้ และฉันจะทำทุกอย่างตามที่คุณขอ พี่ใหญ่ได้โปรดช่วยน้องสาวของฉันที ฉันสูญเสียพ่อแม่ตั้งแต่ยังเด็ก ฉันเหลือแค่น้องสาวคนเดียวเท่านั้น เธอเป็นเหมือนกับชีวิตของฉัน เมื่อไม่กี่วันก่อนนี้ น้องสาวของฉันได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคที่ร้ายแรงมาก ฉันจึงต้องกู้ยืมจากที่แห่งหนึ่งมาเพื่อรักษาเธอ หลังจากนั้นพวกเขาก็มาที่บ้านของฉัน แล้วก็พาน้องสาวของฉันไป เขาบอกว่าถ้าหากไม่สามารถจ่ายเงินกู้ได้ภายในวันนี้ พวกเขาจะไม่รับประกันชีวิตของน้องสาวฉัน ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้ฉันจะทำยังไงดี ฉันทำได้เพียงขอร้องคุณให้ช่วยน้องสาวฉันได้เท่านั้น ว่ากันว่าเขาของผู้ชายเป็นเหมือนเงินและทอง ดังนั้นจงยืนขึ้นก่อน คุณช่วยพาพวกเธอกลับไปที่ฟาร์มก่อนได้ไหม ฉันจะไปกับเขาสักครู่ นายท่านเป็นพี่ชายของเธอมาที่นี่เพื่อมาชำระเงินกู้ เขาเป็นใคร ฉันเป็นแฟนของน้องสาวเขา ฉันมาจ่ายเงินกู้แทนเขา แฟนของฉันอยู่ไหน
พี่ชาย
หลิง พวกเขาทำอะไรเธอไหม คุณก็เห็นเธอแล้ว เงินล่ะ อยู่ที่ไหน เหล่าอู การดำเนินการแบ่งใช้หนี้เงินกู้น่าจะถึงปีหน้า มันน่าจะช่วยให้คุณทำเงินได้ค่อนข้างมาก คุณรู้จักฉันเหรอ คุณเป็นใคร เซียงเฉียนกัน พาน้องสาวของคุณออกไปจากที่นี่ เว้นแต่จะได้รับคำสั่งจากฉัน อย่าเข้ามาที่นี่เด็ดขาด พวกเลว คุณเป็นใคร กล้าพูดได้เต็มปากเหรอ ว่าพวกคุณจะสามารถออกไปจากที่นี่ได้ เหล่าอู มีบางอย่างที่ตอนนี้คุณได้รับอนุญาต แม้ว่าคุณจะต้องการก็ตาม ส่งเงินที่คุณได้รับมา บางทีฉันอาจจะยกเว้นการฆ่าพวกคุณทั้งหมดก็ได้ คุณบอกว่าคุณจะยกเว้นการฆ่าเราทั้งหมดใช่ไหม เจ้านาย ดูเหมือนว่าสมองของเขาจะมีบางอย่างผิดปกติ ไอ้บ้า นี่แก ฉันนั่งอยู่ที่นี่มาตลอด และไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลย ฉันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับความตายของเขา จัดการมันซะ ฮะ เหล่าอู เป็นอย่างไรบ้าง คุณยังต้องการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินกับฉัน หรือว่าคุณต้องการจะดื่มชาสักถ้วยแล้วไปลงนรกล่ะ ฉันมันเป็นคนขี้ขลาด มีตาหามีแววไม่ ได้โปรดเมตตาฉันด้วย ความเมตตาเหรอ ตอนที่คุณจับสองพี่น้องนั่นแยกกัน คุณเคยมีความเมตตากับพวกเขาไหม เมื่อคุณเลือกผลักคนยากจนเหล่านั้นให้ตาย คุณเคยคิดที่จะเมตตาเขาบ้างไหม ผลักให้ตาย ผลักให้ตายเหรอ ฉันทำเงินกู้มาหลายปีแล้ว ฉันยังไม่เคยฆ่าใครเลย เย่จิ้งเฉิน คุณยังจำชื่อนี้ได้ไหม เพียงเพราะเขาไม่สามารถจ่ายดอกเบี้ยให้คุณได้ คุณจึงผลักให้เขาไปสู่จุดจบ แต่คุณก็ยังมีชีวิตอยู่ แล้วใครจะปล่อยให้พวกเขามีชีวิตอยู่กัน อ้า เอ่อ คุณมานี่ ถ้าอยากมีชีวิตอยู่ ก็ใช้มีดเล่มนี้ฆ่าเขาซะ
ฮะ
รับบัตรนี่ไป เงินข้างใน คือเงินที่เราอูได้มาจากเงินกู้หลายปี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณกับน้องสาวก็ใช้ชีวิตให้ดี พี่เฉิน ฉันบอกว่าฉันจะติดตามคุณ แม้ว่าฉันกับหลิงจะต้องตาย เราก็ยังคงจะติดตามคุณ ฉันไม่ต้องการเงินนั่นหรอก
พี่ชายเฉิน ต่อให้พวกเราต้องตาย เราก็ยังจะติดตามคุณไป เราไม่ต้องการเงินนั่นหรอก
อืม ฮัลโหล
เย่จิ้งเฉิน ฉันคือมู่หลงหมิงอัน ฉันอยากจะทำข้อตกลงกับคุณน่ะ
ข้อตกลงอะไร คุณหมิงอัน ฉันคิดว่าระหว่างเราไม่มีอะไรต้องทำข้อตกลงกันนะ
มีสิ ฉันสามารถบอกคุณได้ทุกอย่างในเรื่องที่มู่หลงหลงไม่รู้
น่าสนใจ ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน
บ่อน้ำพุร้อนกลางแจ้งของฟาร์ม ฉันจะรอคุณอยู่ที่นั่น
ฉันต้องไปเดี๋ยวนี้ ต่อจากนี้เป็นต้นไป จงใช้ชีวิตให้ดี แล้วโชคชะตาจะนำพาเรามาพบกันอีกครั้ง
พี่ชาย ตอนนี้เราจะทำยังไงดี
ฟังจากสำเนียงของเขา เขาน่าจะมาจากเมืองจิงไห่ เราไปที่นั่นก่อนเถอะ
แต่เมืองจิงไห่นั้นใหญ่มาก เราจะหาเขาเจอได้ยังไง
ถ้าหากว่าฟ้าอนุญาต คงจะมีหนทางที่ทำให้เราได้พบกันใหม่
ตัดภาพมาที่บ่อน้ำพุร้อน ในที่สุดเขาก็มา
มาเจอกันที่บ่อน้ำพุร้อน คุณต้องการจะไปแช่น้ำพุร้อนกับฉันงั้นเหรอ
ใครจะไปล่ะ ฉันแช่เสร็จแล้ว
แล้วคุณอยากให้ฉันช่วยอะไร
ฉันต้องการให้คุณไปขัดขวางความสัมพันธ์ของพ่อฉันกับครูซูซาน พ่อของฉันเป็นผู้ชายมากๆ ชอบมีผู้หญิงอยู่นอกบ้านเสมอ ถ้าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับครูซูซาน และมันยังไปได้ดี ทุกอย่างที่แม่ของฉันเสียสละ มันก็เปล่าประโยชน์ ถ้าคุณสามารถหยุดสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าเรื่องอะไร ฉันก็จะบอกคุณ
แม้ว่าฉันจะไม่สนใจเรื่องในครอบครัวของเธอก็ตาม เงื่อนไขคืออะไร แต่ฉันตกลงจะช่วย แค่ฉันมีเงื่อนไขอย่างอื่น หลังจากที่ฉันทำสำเร็จ ฉันต้องการจะจูบคุณ
ไร้ยางอาย
ฉันก็เป็นคนไร้ยางอายเสมอมา ถ้าคุณไม่ต้องการก็ไม่เป็นไร นอกจากนี้ด้วยสถานะของคุณ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พบใครเลย ที่เต็มใจจะเสี่ยงชีวิตเพื่อคุณ
ฉัน ฉันตกลง
มันจะดีกว่านี้ถ้าคุณยอมตกลงกันตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วคุณต้องการให้ฉันช่วยอะไร
พวกเขาอยู่ด้วยกันที่บ่อน้ำพุร้อน
แช่น้ำในบ่อน้ำพุร้อนด้วยกันงั้นเหรอ มู่หลงอู เร็วจริงๆ หากคุณกล้าแตะต้องเธอแล้วก็ ฉันจะจัดการให้ยับเลย
แต่พวกเขาแช่แยกกัน นอกจากนั้นพื้นที่นั่นยังเป็นส่วนสำหรับผู้หญิง เอ๊ะ โรคจิต เวลาต่อมา ฉันคิดว่าพวกเธอจะฉีกคุณเป็นชิ้นๆซะอีก เย่จิ้งเฉิน ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ เข้ามาผิดที่หรือไง
เอ๊ะ ขอโทษนะทุกคน ฉันได้ยินจากมู่หลงหมิงอันว่ามีคนจมน้ำ ฉันก็เลยรีบเข้ามา ขอโทษด้วยจริงๆ
อาจเป็นเพียงความเข้าใจผิดกัน ปล่อยไปเถอะ แต่ว่าครู แล้วฉันจะตรวจสอบเรื่องนี้เอง และจะมาให้คำตอบกับเธอ ทำไมยังยืนอยู่ตรงนี้อีก ออกไปซะ
ครับ โชคดีที่ไอ้บ้ามู่หลงอูนั่นไม่ได้ทำอะไร
ช่างเป็นรอยยิ้มที่ไร้ยางอายเสียจริง คุณคงจะชอบบ่อน้ำพุร้อนของเมื่อวานมากใช่ไหม
ใช่แล้ว แย่จังที่ฉันไม่สามารถเพลิดเพลินไปกับครูซูได้ น่าเสียดาย ถ้าเป็นครูซู ร่างกายของเธอก็น่าจะดีกว่าคุณน่ะนะ
ไร้ยางอาย
ครูซู อาหารเช้าอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะ คุณยังไม่ลืมข้อตกลงของเราเมื่อวานใช่ไหม
เออ ฉันจะติดตามพวกเขาไป เงื่อนไขที่คุณตกลงเอาไว้ อย่าลืมด้วยล่ะ
หลังจากที่คุณทำสำเร็จ ฉันจะบอกทุกอย่างที่คุณอยากรู้
ไม่ใช่แค่นั้น เงื่อนไขที่สำคัญอีกข้อหนึ่ง
ฉันเข้าใจแล้ว
แม้ว่าเรื่องจูบจะเป็นเรื่องตลกแต่ปฏิกิริยาของเธอก็น่าสนใจทีเดียวสุนัขจิ้งจอกเฒ่าตัวนี้หนังหนากว่าที่ฉันคิดเอาไว้ที่เขาทำตัวติดครูซูเป็นกาวมีอะไรให้พูดกันมากมายขนาดนั้น
จิ้งเฉิน
เฮ้อครูหลีเหรอ
ตามฉันมา
แย่แล้วครูหลีครูจะพาฉันไปที่ไหน
ตามฉันมา แล้วเธอจะรู้เอง
ฉันได้ยินชาวบ้านที่นี่บอกว่านี่คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าคุณต้องการอะไรต้นไม้ก็สามารถช่วยคุณได้จริงงั้นเหรอไร้สาระก็แค่ต้นไม้อายุพันปีเรื่องราวเหล่านี้มีไว้สำหรับหลอกเด็กเท่านั้นหากว่าคุณต้องการอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณก็ต้องพึ่งพามือของตัวเองเพื่อที่จะได้มันมาแต่ว่าถ้าเสี่ยวติงชอบมันและเธอยังพาฉันมาที่นี่ฉันก็เอออไปก่อนแล้วกันโปรดอวยพรให้เราเพื่อให้เราอยู่ด้วยกันตลอดไปไม่มีสิ่งใดมาพรากเราจากกันได้
เด็กคนนี้พูดออกมาซะดัง มันจะศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง
นี่ไม่ใช่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เหรอเพียงเพราะฉันพูดออกมาดังๆดังนั้นความปรารถนาของฉันจะไม่เป็นจริงงั้นเหรอและทำไมยังคงเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ล่ะนอกจากนี้ถ้าหากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถทำให้มันเป็นจริงได้ฉันก็จะหาทางทำให้มันเป็นจริงด้วยมือของฉันเองฉันจะขอใช้ความพยายามทั้งหมดของฉันเพื่อทำให้มันเป็นจริง
เกิดอะไรขึ้น
จิ้งเฉินเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนถึงมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ครูซูหายไปแล้วเราค้นหาทุกถนนในย่านตัวเมืองแต่ก็ไม่พบเลยและไม่สามารถติดต่อเธอได้มู่หลงอูก็หายตัวไปเช่นกันจิ้งจอกเฒ่านั่นแน่นอนครูหลีได้โปรดพานักเรียนกลับไปที่พักก่อนเกี่ยวกับครูซูกับมู่หลงอูที่หายตัวไปอย่าได้กังวลฉันจะช่วยแก้ไขสถานการณ์เองแล้วจิ้งเฉินฉันรู้ว่าครูซูอยู่ที่ไหนแล้วฉันจะพาเธอกลับไป
ตัดภาพมาที่มู่หลงอู มู่หลงอู
คุณซูอาจจะยังไม่ทราบตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันได้พบกับคุณฉันก็ถูกคุณดึงดูดแล้วฉันคิดถึงคุณทุกวันจนนอนไม่หลับฉันได้แต่บอกตัวเองว่าฉันต้องมีคุณฉันไม่สนหรอกว่าสิ่งนี้จะทำให้เกิดการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างฉันกับภรรยาหรือว่าระหว่างฉันกับลูกซูซานเป็นผู้หญิงของฉันฉันสามารถให้ทุกอย่างที่เธอต้องการได้
ตัดภาพมาที่เย่จิ้งเฉินกับมู่หลงหมิงอัน
ขออภัยด้วยคุณหนูหากไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้านายจะไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าไปได้ฉันกำลังบอกคุณว่าไม่สามารถเข้าไปได้ถ้าคุณต่อต้านฉันคุณต้องตายที่นั่นหยุดพวกเขาออกไปจากที่นี่หากยังยืนอยู่ตรงนี้ก็แค่เกะกะฉัน
ฮะ แล้วการต่อสู้ก็เริ่มขึ้น
ทรัพย์สินครึ่งหนึ่งของฉันจะเป็นของคุณหากว่าคุณเห็นด้วยฉันก็สามารถหย่าได้
ฉันไม่ต้องการ
คุณซูคำตอบของคุณทำให้ฉันผิดหวังมากแต่มันก็ยังเร็วไปยังเหลือเวลาอีกมากตั้งแต่ตอนนี้จนถึงเช้าคืนนี้ฉันจะทำให้คุณเป็นผู้หญิงของฉันจะไม่มีใครมารบกวนเรา ขอโทษที่รบกวนนะ คุณมู่หลงอู เกมจบแล้ว ฉันมาที่นี่เพื่อพาครูซูซานกลับไป เยเย่จิ้งเฉิน หมิงอัน หมิงอัน เธอคิดอะไร ถึงได้พาเขามาที่นี่ เธอต้องการจะร่วมมือกับฉันไม่ใช่เหรอ
แน่นอนว่าคุณคือมู่หลงอู
ถ้าไม่มีฉันก็ไม่มีใครรู้ว่าแม่ของเธออยู่ที่ไหน แล้วตอนนี้เธอก็ยังพาคนนอกมายุ่งกับฉัน ฉันไม่สนใจธุรกิจของครอบครัวเธอหรอก ถ้าคิดจะต่อสู้กลับบ้านไปแล้วค่อยสู้ แต่ก่อนที่คุณจะทำเช่นนั้น คุณต้องจ่ายเงินค่าชดเชยสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นกับครูของฉัน ฉันควรจะเอาตาของคุณออกมาก่อนดีไหม หรือว่าควรจะตัดแขนของคุณดี พูดสิ แขนข้างไหนที่คุณสัมผัสครูซู
เดี๋ยวก่อน เย่จิ้งเฉิน ได้โปรดอย่าทำร้ายพ่อของฉัน แม้ว่าเขาจะทำผิด แต่ครั้งนี้คุณจะยกโทษให้เขาได้ไหม จิ้งเฉิน เขาไม่ได้ทำอะไรฉันเลย ไปจากที่นี่กันเถอะ
อืม <coughs> อันที่จริงฉันก็สามารถคาดเดาได้ว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้น ฉันเคยตามดูมู่หลงอูมาแล้ว รอเพียงแค่เขาแสดงเจตจำนงที่ไม่ดีออกมาในครั้งนี้
เธอกังวลว่าฉันจะคิดมากเหรอ ฉันไม่เป็นไร หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้น ฉันก็เข้าใจแล้ว แท้จริงแล้ว แทนที่จะออกเดทกับผู้ชายที่ไม่คุ้นเคย มันจะดีกว่าถ้าได้อยู่อย่างอิสระ อิสระไปตลอดชีวิตที่เหลือของฉัน ในขณะเดียวกันก็ได้โปรดดูแลฉันด้วย
ไม่ต้องกังวล ครูต้องได้พบความรักที่แท้จริงของครูในไม่ช้า
เธอจะให้ฉันไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นไหม
อย่าซนนะ ถ้าเรา นั่นมัน
ฉันจะไม่ทิ้งเธอ คุณซู จิ้งเฉิน นี่พวกคุณ